สวัสดีครับ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการครั้งที่หนึ่ง วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธีรวัฒน์ฝอยทอง ครูกศนตำบล แขวงกศน พญาไท ด้านที่หนึ่ง ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารการจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส หนึ่ง ข้อมูลที่ตั้ง สอง พิกัดตำแหน่ง สาม ข้อมูลบุคลากร สี่ ชื่อเบอร์โทรติดต่อ ห้า ลิงก์เว็บไซต์ หก ข้อมูลสาธารณูปโภค เจ็ด จำนวนคอมพิวเตอร์ แปด จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์เฉลี่ยต่อวัน สาม คนต่อวัน เก้า จำนวนผู้เข้ารับบริการกศนแขวงเฉลี่ยต่อเดือน ยี่สิบ คนต่อเดือน สิบ รูปคณะกรรมการตำบลกศนแขวง สิบสอง มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนแขวง กศนแขวงพญาไทมีการรวบรวมศึกษาข้อมูล เพื่อที่จะนำไปจัดทำแผน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการสำรวจบริบท สภาพปัญหา ความต้องการและความจำเป็น สาม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน สอดคล้องนโยบายกับสำนักงานกศนกทม สี่ มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนดไว้ในแผนกศนแขวง สาม ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ วิชาชีพระยะสั้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไปหลักสูตรช่างปูกระเบื้อง ค่าเป้าหมายตามแผน สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเก้า กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อม ค่าเป้าหมายตามแผน เจ็ด คน ผลการดำเนินงาน แปด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบสี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรการรู้เท่าทันป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่าเป้าหมายตามแผน สิบเจ็ด คน ผลการดำเนินงาน สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยห้า การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน สิบสอง คน ผลการดำเนินงาน สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบหก การจัดการกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการเรียนรู้การจัดการขยะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมายตามแผน หก คน ผลการดำเนินงาน เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบหก ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ ค่าเป้าหมายตามแผน สิบแปด คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบ คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ค่าเป้าหมายตามแผน สิบเจ็ด คน ผลการดำเนินงาน สิบแปด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน สิบสอง คน ผลการดำเนินงาน สิบสี่ คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมายตามแผน หก คน ผลการดำเนินงาน เจ็ด คน ตัวชี้วัดที่ห้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการกิจกรรมการอ่านออนไลน์ ค่าเป้าหมายตามแผน หนึ่ง เดือนต่อฉบับ ผลการดำเนินงาน เจ็ด ฉบับ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบหก กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน ห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน ห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย กิจกรรมเปิดโลก การเรียนรู้เปิดประตูสู่การอ่าน ค่าเป้าหมายตามแผน ห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน ห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่หก จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย กิจกรรมให้ความรู้เรื่องไข้เลือดออก หนึ่งกิจกรรม ผลการดำเนินงาน หนึ่งกิจกรรม กิจกรรมเวทีชาวบ้าน ค่าเป้าหมายตามแผน หนึ่งกิจกรรม ผลการดำเนินงาน หนึ่งกิจกรรม กิจกรรมให้ความรู้เรื่องการใช้สมาร์ทโฟนสำหรับผู้สูงอายุ ค่าเป้าหมายตามแผน หนึ่งกิจกรรม ผลการดำเนินงาน หนึ่งกิจกรรม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในแหล่งในแหล่งเรียนรู้ ค่าเป้าหมายตามแผน หนึ่งกิจกรรม ผลการดำเนินงาน หนึ่งกิจกรรม ตัวชี้วัดที่เจ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมประชุม วางแผน ร่วมกันดำเนินการกับกศน.กับสำนักงานเขตพญาไท ร่วมกันสนับสนุนจัดการศึกษาของภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมกันสนับสนุนการใช้ทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่แปด จำนวนนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ค่าเป้าหมายตามแผน สิบสอง คน ผลการดำเนินงาน สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โครงการศูนย์ดิจิตอลชุมชน สมาคมบ้านปันลัก ค่าเป้าหมายตามแผน สิบ คนต่อเดือน ผลการดำเนินงาน สิบ คนต่อเดือน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โครงการส่งเสริมการเรียนรู้การจัดสรรพื้นที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมายตามแผน สิบห้า คน ผลการดำเนินงาน สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ร่วมประชุมการนิเทศการเรียนการสอนในหน่วยงานทหาร ประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำและสังเคราะห์รายงานการประเมินตนเอง เอ เอส อาร์ ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.กทม กิจกรรมจิตอาสาชุมชนอุทัยรัฐ ตัวชี้วัดที่เก้า ความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice Best Practice ผมได้หยิบยกการทำอาชีพช่างปูกระเบื้อง เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำช่างปูกระเบื้อง สามารถพัฒนาต่อยอดอาชีพเมื่อจบแล้วสามารถไปประกอบอาชีพ เลี้ยงดูตนเอง เลี้ยงดูครอบครัวให้มีรายได้ที่ดีขึ้น ด้านที่สอง การปฏิบัติงาน ห้า สมรรถนะหลัก หนึ่ง มุ่งผลสัมฤทธิ์มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ สอง บริการที่ดีปฏิบัติตนเป็นผู้บริการที่ดีต่อผู้รับบริการด้วยความเต็มใจเป็นมิตร สุภาพไม่เลือกปฏิบัติ สาม สั่งสมความเชี่ยวชาญในด้านอาชีพ สี่ ยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรม และจริยธรรมมีความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ห้า มีการวางแผน กับสมาชิกในกศนเขตพญาไทเพื่อร่วมกันวางแผนปฏิบัติงานให้เกิดผลลัพธ์ให้ดีที่สุด ครับผมขอจบการนำเสนอการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการครั้งที่หนึ่ง ขอขอบคุณครับ